สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไปออกมาข้างนอกนะคะนี่พร้อมกับนางเอกล้านวิวสองท่านจ้าคุณนายสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแม่เท่าสวัสดีด้วยครับเอานางเอกตอนนี้คุณนายเราเป็นนางเอกล้านวิวแล้วนะคะทุกคนแล้วก็นางเอกล้านล้านวิวของช่องน้องแป้งเชียงตุงอีกแล้วนะคะก็ตอนนี้คือมีนางเอกล้านวิวโอ้ยแหลมมากนะคะคือตอนนี้เนี่ยน้องแป้งกำลังออกมาข้างนอกเนาะอ่าแล้วก็จะมาดูข้าวสารค่ะแล้วก็อะไรนะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะก็มาดูร้านข้าวสารแล้วก็ราคา ข้าวสารในปัจจุบันตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงกันเนาะในเชียงตุงเนาะเออตอนนี้เนี่ยทำไมถามว่าน้องแป้งมีนาอยู่เอ้าทำไมต้องมาต้องมาซื้อข้าวสารด้วยใช่ไหมแต่ว่าเนื่องในโอกาสที่น้องแป้งจะไปทำบุญค่ะแล้วก็อยากจะได้ข้าวสารที่มันสวยๆงามๆที่เขาคัดเลือกไว้แล้วอย่างเงี้ยอ่าก็ จะไปซื้อค่ะถามว่าเนื่องในโอกาสอะไรจะไปทำบุญเนาะ ตอนนี้ก็ยอดผู้ติดตามจากเพจเชียงตุงเดอะซีรีส์ครบ สามแสน follow แล้วนะคะจากช่อง YouTube น้องแป้งเชียงตุงก็หวังว่าจะถึง สามแสน ในปีนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ดูน้องแป้งอยู่บนหน้าจอนี้เนาะตอนนี้น้องแป้งก็นัดแม่ค้า ไว้นะคะ จะไปดูข้าวสารเนาะแล้วก็จะไปเหมาทั้งร้านเลยนะคะไม่ใช่เลยนะคะก็เออจะเอาเท่าที่กำลังตัวเองไหวเท่าไหร่นะคะแล้วมาดูกันเนาะก็ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอแม่ค้ามาสักพักหนึ่งก็เราจะไป ดูข้าวสารกันค่ะก็อาจจะมีเอออย่างน้ำมันกระเทียม อ่าพริกนะคะที่น้องแป้งไปเหมามาทั้งสวนจาก อี พี ที่แล้วนั่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยว เออ ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอน อี พี ที่เตรียมของนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแป้งด้วยนะครับสู้ๆสู้ๆนะคะเนี่ยตอนนี้ก็มาจอดอยู่ที่ตลาดเนาะตอนนี้เนี่ยตลาดเชียงตุงก็ทำเป็นอาคารเป็นห้องเป็นห้องเป็นแถวแบบนี้แล้วนะครับสามารถมาเช่าขายของได้เนาะเอ่อตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา บ่ายสามครึ่งแล้วจ้าก็ตลาดก็จะปิดแล้วเนาะตลาดก็ปิดอืมตอนเที่ยงเนาะอ่า ก็อาจจะประมาณนี้นะคะเนี่ยอย่างร้านนี่ก็เป็นร้านเย็บ เอ่อเย็บผ้าเย็บอะไรร้านอะไรต่างๆนานานะคะเดี๋ยวรอแม่ค้ามาสักแป๊บหนึ่งก็ ไปกันเลยครับ มาหาแม่ค้าขายข้าวสารเย้า มาได้แต่เล็กขายข้าวสาร
ข้าวสาร
ไว้ที่ไหนเนาะข้าวสารเนาะ
สารมัน
อืม
มีหลายเมี่ยว
มีหลายเมี่ยวหูน่ะ
มีข้าวซอยเอ๊ะหมูไปตรง
มาบิตง
เอ่อข้าวตอมนั่นเนี่ยเป็นมันเติบ
ผมมีแบบแม่
เออข้าวตอม
ใครเข้ายังเหรอ
ข้าวตาหอม
เตาหอม
ข้าวตาหอมบ่เอาหางดีมือ
โอ้งามๆก่อนน่ะ
ต้มหางเยอะ
เออต้วยเหรอ
ต้มก็แก้ว
ข้าวตาหอม จะหอมก็เลย
เอาไว้ที่ไหนเนาะเสียงสำคัญที่นางเนาะ
ขายที่นางเออไม่ติดขายไปที่ไหนน่ะ
อ๋ออันนี้นี่เลยคัดเป็นเสียงนี่เสียงเกิดเนี่ยเลยคัดเนี่ย
ดีนี้กันนะ
อ๋อ
ได้แค่
อันไหน
ขนมหวาน
ข้าวนองหวานโอ้โล
โอ้งามงามเนี่ยค่ะ
ไม่เท่าเต้ดู
งามงามงามเดียว
ข้าวนองหวาน
อืมห้างอยู่ห้างอยู่
จะหอม
ข้าวเจ้าหอม
เขาจะหอมในสีม่วงอ่ะ
หอมหมูเนี่ยหอมหมูเนี่ย
อ๋อ
ในเขาเ
ในขนมหวาน
อันนี้ขนมหวานไงขนมหวาน
มียเนี่ยเขานองหวานในมันห่างดี
เราใส่มือด้วย
อ๋อ
เออเม็ดมันแต่ห่างดีเออเนี่ย
เขาจะหอมได้ทำ เม็ดม้วนอะไรอีกหนึ่ง
เอออันนี้
สีเหมือนไหน
อันนี้ทำอันนี้กินอ่ะ
อ่า อืม
อันนี้
นั่น
อืม
หนึ่งผงมีกี่ก็
ก็หอม
อันนี้สี่สิบเอ็ดโล
สี่สิบเอ็ดโลเนาะ
อ่า
เอาเอาไว้ขึ้น
อ่า
สี่สิบเอ็ดโลในตีมีหมอกลายมือน่ะ
อ่า สี่เอ็ดโลก็บันหักก็มีสามสิบเอ็ดปัน
สามสิบเอ็ดปัน
อ๋อ นั่นสี่สิบเอ็ด
เลือกใส่แทงอ่อนๆถงมันก็เฮ็ดไว้กำแล้ว
ได้ได้ได้ เออดีนะ
ไอ้ตีแล้ว
จังดีจังดี
เออกำขนาดไหน
อันไหน อันนี้เป็นสี่ก๊อกใส่สิบสามปันเนี่ยนะห้าสิบสองก๊อกหรือก็แค่นั้น
โอ้ ยใส่ได้ไหมกับลูกเลย
โอ้
หนึ่ง
สอง
เป็นยามตรงว่า
เนี่ยอะไรตัวก็ไม่ได้แต่
สอง
แน่
ไหนเนี่ย
เออ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอา เอาหลดแถมแถมอ่าเลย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 ไปมันแถม
ครับ
จุ่มอ่ะจุ่มอ่ะไปเออนั่นแหละจุ่มอ่ะเนี่ย
นั่นแหละ เราเริ่มมาเราเนี่ย ว่าจะมาซื้อไก่ตัวมาเจ๊เอง
เออ
นี่เขาไก่เลือกเออไก่ตัว
เอาเลยไม่ไข่
เออไก่
โอนดีวะเนี่ย
ต้องกิน
เอาเอาข้าวเหนียว
ชุดนั่นก็
โอนโอนอ่ะ
แน่เนาะ
เนี่ยเนี่ย
มึงไทยอย่างอันก็โอนโอนเสียง
ใส่
ข้าวเหนียวแน่ก็เอาตั้งไหลมาเนี่ยจิ้งตึงจังอ่ะ
มันตั้งมังปู
มึงปุ๊
พอไหลนาเต้นการุเนาะมาตั้งมังปูแก
เออ เออ
มาเอามาอะไรรู้
อ่า ได้ไหนเนาะ อันนี้ทำไรค่ะ
ไม่ค่ะ
น้องวอนของน้องวอน
ลงบนเลยค่ะ
ไล่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไล่ค่ะแสนดีไล่ค่ะ
ตรงนี้ก็ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะก็ว่าเนี่ย
ไล่ค่ะเฮ้าไม่มือเลยนะ
ทำไม่กาแล้วเนาะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะใน
เอาแล้ว
น้อง
อ่า
เนาะ
เราเอาตุ๊กตุ๊กมาขนไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นหลานชายคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ โอ้โหคุณนายไหวไหมเนี่ย อโลสี่สิบเอ็ดโลนะคะปลาโท สี่สิบเอ็ดนะเนี่ยเนาะ
อ่า
อือหือ ใครอยากจะมาอุดหนุนอุดหนุนที่คุณป้าได้นะคะนี่ก็เป็นคุณป้าเนาะญาติญาติไม่เท่านะคะ เนี่ยร้านก็จะเป็นอยู่อย่างนี้สามารถติดต่อได้นะคะขายข้าว อ่าฮะ โอ้ ปลาโถ เนี่ยตุกตุก คือแบบโอ้โหถ้ามาคือแบบเมื่อกี้โทรหาคุณพ่อไม่ติดไงโลโล สิบถุงนะคะเราจะเอาไปเนาะ สิบถุงก็ทั้งหมดก็เป็นโอ้โหหลายเยอะมากๆเลยนะ หกถุง อ๋อโลโลโล
อืมอะไรกัน
แสงหลังพองแม่
มันก็น้ำมันเนาะ
แต่นะหกถุง หนึ่งสองสามโอ้โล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 
อันนี้ซื้อเป็นตัดต้นใจก็เดียวนอน
สองอันเดอสองสี่หกเจ็ด
รู้ใจก็เดียว
แปด
เล็กกล่องอ่ะ
ตัวน่ะ
ไม่ใส่ผายพุ่นพองกันเด้อ หนึ่งสองสามโอ้โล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  ตึงตึงตึง
หกเจ็ดสองถุง
ของแถมหนึ่งถุง
ยำซึ่งถุงคือข้าวเหนียวนั่นนะ
แถมหนึ่งถุง ข้าวเหนียวแถมหนึ่งถุง หนึ่งสองสามอ๋อโลโลโล
ตัดข้าวกลางนั่น
เขาเล่าอะไร ฮะ
เออใส่ดังหลังอะ
สเต็งตะเต้าก่อน มาถึงบ้านแล้วนะคะก็เอาข้าวสารพี่ชายเขาไปเอามาให้แล้วนะคะเดี๋ยวน้องแป้งบอกก่อนเมื่อกี้ไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าราคาข้าวสารที่นี่เนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็หนึ่งถุงอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดโลนะคะอยู่ที่ราคา สามหมื่นสามพัน จาร์ดนะคะก็จะเป็นหกร้อย เอ่อหกสิบบาท เงินไทยนะคะก็หนึ่งถุงเนี้ยจะมีอยู่สี่สิบเอ็ดโลนะคะแล้วก็น้องแป้งจะทำบุญรอบนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำพริกกับเออน้ำพริก น้ำพริกถั่วเน่าแหละแต่ว่าเป็นน้ำพริกถั่วเน่าเป็นแผ่นแล้วก็ผสมถั่วลิสงนะคะอันนี้แล้วก็คุณแม่ได้จัดไว้เป็นชุดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์รวมไปทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่หกสิบชุดนะคะหกสิบชุดก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถุงเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ เออแล้วก็จะมีถั่วเน่าแผ่นอันนี้ด้วยนะคะก็จะ ไปทำบุญนะคะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยได้ไปซื้อน้ำมันพืชมาด้วยนะคะน้ำมันพืชตอนนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งลังเนี่ยหนึ่งลังเนี่ยอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันจาร์ดนะคะมีอยู่หกขวดเนาะ สองหมื่นหกพัน เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาเออตีไป สามหมื่น ก็หกร้อยบาทนะคะ ตีเป็นเงินไทยให้ด้วยนะมันจะเป็นน้ำมันพืชแบบนี้โอ้โอ้เป็นอันนี้เป็นน้ำมันแบบนี้นะคะ ก็ ไว้จะเอาไปทำบุญเก้าวัดกันในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะก็สาธุร่วมบุญอนุโมทนาด้วยกันนะคะทุกๆคนคนที่ดูน้องแป้งอยู่บนหน้าจอหรือว่านอกจอหรือว่าเอ่ออยู่ในทิศทางต่างประเทศในประเทศนะคะก็เพราะมีกำลังใจจากทุกๆคนนะคะน้องแป้งก็เลยจัด ทุกอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำบุญเนาะก็เอออันเนี้ยยังไม่ครบนะคะเมื่อกี้น้องแป้งก็ได้โทรไปสั่งเพื่อนนะคะเพราะว่าคุณแม่ เอ่อเพื่อนน้องแป้งขายเกลือด้วยนะคะน้องแป้งก็จะอุดหนุนคุณแม่เอ่อไปด้วยนะคะจะมีทั้งเกลือนะคะแล้วก็จะมีทั้งเอ่ออะไรนะคะก็ พริกด้วยใช่ไหมอ่ะคุณนายแล้วก็ซิกมาแล้วมีพริกพริกสดที่เราไปเอามานั่นแหละแล้วก็มีทั้ง กระเทียมไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่านะคะก็ พออยู่เนาะคือน้องแป้งซื้อไว้ตอนนั้นน้องแป้งไปตลาดแล้วก็ไปซื้อเจอแม่ค้าจากเมืองยางมาขายนะคะน้องแป้งก็อุดหนุนไว้แล้วก็เอามาเอามาไว้นะคะก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสจะได้เอาไปทำบุญแล้วนะคะก็ไว้ถึงวันพระแล้วเราจะนำสิ่งของพวกนี้ไปทำบุญกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันเนาะ แล้วจะนำสิ่งของพวกนี้ไปทำบุญกันนะคะตอนนี้ก็ขอพักผ่อนกันนะคะเย็นแล้วค่ะ แม่จะไปเอากระเทียมมาเหรอ ดูหน่อยขอดูหน่อยกระเทียมนะคะคืออันนี้ก็จะเป็นกระเทียมแบบเออก็สวยงามอยู่นะคะคือก็เป็นกระเทียมอะเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพริกสดเนี่ยเขายังไม่มาส่งเราเนาะก็เราไว้มาส่งแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะว่าพริกเชียงตุงเป็นยังไงเนาะก็เจอกันเอ่อ อี พี ที่แล้วเนาะเดี๋ยวแล้วเจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะจัดมาเป็นยังไงนะคะตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอะคือแบบ คือน้องแป้งอะตั้งแต่น้องแป้งทำคลิปมาน้องแป้งอยากเอ่อทำบุญอยากถวายข้าวสารแล้วก็อะไรสิ่งของอะไรแบบเนี้ยคือน้องแป้งยังไม่เคยจัดเลยอะก็ตอนนี้คือแบบ เออเกิดมาจากใจ ว่าอยากจะทำบุญแล้วก็เอออยากจะทำแบบนี้บ้างนะคะก็เพราะมีกำลังใจจากทุกคนนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยนะคะ พี่เมย์มีแฮง
ช่วยหน่อยแม่
อโลโลสิบจ้อยสิบจ้อย โหสั้นเป็นหกสิบทงกันละ
เออ
อโล
แค่เวียนทง
วันนี้ก็ต่อจากที่น้องแป้งไปหาข้าวของมาเพื่อที่จะไปทำบุญนะคะก็ คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตก่อนว่าหาได้มาอีกคือไม่ใช่เขามาส่งพริกเราแล้วแหละเนี่ยพริกสดนะคะอันนี้ก็ประมาณสองโลกว่าเนาะคือหนึ่งจ้อยอ่ะเออมาในหน้าสดมากเลยนะคะเพราะว่าน้องแป้งมาถ่ายคลิปในช่วงตอนนี้ก็เป็นหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มของเชียงตุงแล้วนะคะแล้วก็น้องแป้งได้ไปเอาเกลือมาด้วยนะคะวันนี้เนี่ยก็จะมีจะมีทั้งเกลือพริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็น้ำมันแล้วก็ถั่วเน่าแล้วก็ข้าวสาร นะคะถั่วเน่าแผ่นแล้วก็ถั่วเน่าผงด้วยเนาะเนี่ยเกลือก็ประมาณหนึ่งถุงอย่างเงี้ยไปเหมามาหมดเลยนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยเกลือนี่ก็อาจจะประมาณหนึ่งวัดหนึ่งวัดนี่หลาย หลาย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 ยังไงก็รอติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปอันนี้ก็เป็นที่เป็นคลิปที่น้องแป้งหาข้าวของเพื่อที่จะไปทำบุญนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเนี่ยเราก็จะขนของเออขึ้นสามล้อแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศที่เอ่อ ยังไงนั้นน้องแป้งก็จะอัปเดตให้เนาะสำหรับวันนี้คลิปอันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่น้องแป้งหาข้าวของแล้วก็เพื่อที่จะไปทำบุญนั่นเองนะคะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเนี่ยบอกยังไม่ถูกเลยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวน้องแป้งก็จะขอจบคลิปเอาไว้ก่อนเนาะได้เห็นทั้งร้านข้าวสารแล้วก็เอ่ออะไรนะคะอืมไปซื้อน้ำมันแค่เพียงเล็กน้อยกับซีรีส์ของน้องแป้งที่เอ่อออกตามหาเอ่อของที่อยากจะทำบุญนะคะแล้วก็มีประมาณนี้นะคะก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะทำเท่าที่กำลังตัวเองไหวเนาะก็สาธุร่วมบุญอนุโมทนาด้วยการทุกๆท่านที่ดูน้องแป้งอยู่บนหน้าจอนี้นะคะก็เดี๋ยวโอเค ก็จบคลิปแล้วก็คืนนี้นะคะพักผ่อนนอนเต็มอิ่มแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมาไปทำบุญกันนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีกันนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ